สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะวิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อตัวนี้มาแบ่งปัน นะคะทำไมแสงมันลงอย่างเงี้ย นะแต่มันมันไม่ได้แล้วถ้ารอแสง <laughs> ถ้ารอแสงอีกไอ้เสื้อตัวนี้คงไม่ออกนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อตัวนี้มาแบ่งปันลักษณะของแขนจะเป็นลักษณะของแขนเปิดไหล่อย่างนี้นะคะจะเป็นจะเป็นอย่างนี้เลยนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างที่ครูใส่นะคะจะเปิดไหล่อย่างนี้อย่างที่ครูใส่ นะ เออแล้วก็ลักษณะของการถักเนี่ยเราจะอันดับแรก ขั้นตอนแรกเราจะถักต่อดอกนะคะ ตรงนี้ โดยที่เราวัดรอบอกของเราเลยมาจนถึง รอบวงแขนนะคะอันนี้ไซส์ใครไซส์มันนะ เลยมาจนถึงรอบวงแขนอันนี้เราจะถักเป็นชิ้นเดียวเลยอันนี้นะคะเลยมาถึงนี้ นะคะ แล้วก็เลยมาถึงด้านหลังอ้อมมานี้เราจะถักเป็นชิ้นเดียวเลย นะแล้วขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่สองเราก็จะมาถักช่วงแขน พอเราถักแขนได้แล้วเราก็จะมาถักลำตัวลำตัวมันก็จะเป็นลักษณะลายแบบนี้ นะคะอันนี้เป็นเสื้อเข้ารูปลำตัวก็จะเป็นลายแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บตรงนี้ นะคะ อ่ามาเก็บ มาเก็บช่วงไหล่ มองเห็นไหมเนี่ย นะคะมาเก็บช่วงไหล่ พอจะนึกภาพออกไหมคะ นะคะถ้าใครฟังครูแล้วพอจะนึกภาพออกนะตามครูไปถัก ตอนที่หนึ่งได้เลยนะคะตามมานะ